แบบ อุ้ยใหญ่ใส่ได้เลยล่ะค่ะ คณะหนึ่งเลย อุ้ยก่อหนึ่งค่ะ เฮ้ยอลังอลัง ป๊อดพี่บ่ธรรมดาพี่ พี่ป๊อดคณะหนึ่งอันนี้ก็ติ๊บปี้อยู่หน่อยๆนี่ทั้งนี้ โป๊ดแต่ว่านี่แท้นี่ เบิ่งดู โอ้ยพี่อลังมากค่ะ โอ้ยโพดโพโพดโพ เงื้องเงื้องเงื้องขึ้นมา ปื๊ดก่อแล้วเป็นสิบก่อแล้วเป็นสิบ สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีวันเสาร์ค่ะ แมนแมนวันเสาร์เดี๋ยวแม่ขวัญว่าสิไลฟ์สดอยู่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมีเหตุบ่บุ วันเสาร์ที่11บ่ค่ะ11 กรกฎาคม 2563ค่ะ เข้าป่ากันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งซองเห็ดต่อค่ะมันยังขึ้นบ่หลายขึ้นหน่อยๆเมื่อวานก็ไปเมิดมือค่ะบ่พอบ่ได้ ได้มาอยู่แบบ 4-5 ดอกจังซี่ค่ะเมื่อวานไป กับหมู่พร้อมไปไกลพร้อมบ่ได้ฝนตกค่ำหัวอีกเมื่อวาน โอเคค่ะปะ แดดดีค่ะแต่ว่าช่วงบ่าย อาจสิ มีฝน เมื่อวานก็ตกค่ะฝนตกเกือบซุมื้อช่วงนี้ เมื่อวานก็ไปป่าค่ะแต่ว่าบ่ได้หยัง <laughs> บ่ได้หยัง <laughs> บ่มีเนาะ ได้เก็บบักสตรอเบอรี่ป่าน้อยหนึ่ง เมื่อวาน มันก็แดดดีค่ะมื้อนี้บรรยากาศก็ประมาณนี้ แดด แล้วก็เห็นว่าบ๊ายบายเขาสิ บ๊ายบายฝนสิตกว่าซั่นค่ะก็เลยนี่แหละค่ะ อากาศป่ะ ลีโอ ลีโอ ยังปืนยังปังปังอยู่ค่ะ ว้า กำลังขึ้นมา ต้องมองแตงแมงนี่ น้อยๆ เองเด้อค่ะนี่ ยังบ่เก็บ พี้ซุมหนึ่ง เอาใส่ละ เห็นแวบๆ นี่ๆ น้อยๆ กำลังขึ้นมาเหลืองๆ เห็นบ่ แผ่แว่อยู่นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ นี่ๆ จุ่มนี่ก็หลายคือกันค่ะ จุ่มนี่ เบิ่งดู 180,000 แต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นแต่ย่างฮอดเฮาบ่ เป็นแต่ย่างฮอดเฮาบ่ ดอกน้อยๆ หนึ่งไป โอ้ย พี้ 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 ขนาดหนึ่ง พี้ อันนี้มาค่ะ จุ่มบักใหญ่นี่ จุ่มบักใหญ่นี่ โอ้ พี้ หลายเด้ อันนี้จุ่มหนึ่ง ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ เนี่ย โอ้ พี้ซุมนี่น้อยๆ หนึ่งค่ะ หัวก็เกิด เอากงไว้ก่อน ซุมนี่พอกินค่ะ ผัดแซ่บแล้ว ค่ะ ที่หมายความว่าเขาตัดป่าลงอ่ะ เนี่ย เขาตัดต้นไม้ต้นน้อยๆ ลงค่ะ โล่งเตียนกว่าเก่าค่ะ ตัดเสื้อไว้ในป่าค่ะ ค่ะ แล่นไปไกลๆ อีแม่ แล้วก็แล่นหาบัดนี้ค่ะ ตาหน่าย พ่น พ่น หาโพนขึ้น ถือว่าโล่งเตียนไปหลายคือกันค่ะ เขามาตัดปีกายปีก่อนบ่ จื่อบ่ได้ เห็ดน้อย เห็นบ่ค่ะ ติมิอยู่พุ้น แล้วก็พุ้น พุ้น พุ้น หลายเติบบ่ค่ะ เหลืองเออเฮออยู่พุ้น เหลืองเออเฮออยู่นี่ พุ้น แม่นหมดค่ะ ตะเมาะตะแมะ พี้ พี้ กุมบักใหญ่แหม อุ้ย พอหมกแล้ว พอหมกแล้ว เบิ่งดู เบิ่งดู พี้ พี้ แล้วก็พี้ กุมบักใหญ่เลย เห็นบ่ กุมบักใหญ่เลย เฮ้ย พอเก็บแล้วค่ะ พอเก็บแล้ว เก็บ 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 ยุงเลยค่ะ ยุงตัวห้าวบาด แล่นไปทางไหนมาริโอเอ้ย อุ้ย หัก ดอกกระเปาะกะหัก งามงาม โอ้ย สวยงามมากค่ะ เบิ่งดู เบิ่ง สวยงาม น่ารักน่าชัง ตะออตะแอะมากจ้า เอา ล่ม ล่ม กล้องข่อย กล้องแม่ขวัญก็ล่ม หัวทิ่ม หัวต่ำ หัวเสียบ หัวค้อน หัวสั่น หัวค้อน เป็นตามาไวๆ นี่ฝนก็ได้ โอ้ย เบิ่งเลยค่ะ ย่องเข้าไปก็บ่ได้ค่ะ ยื้อแล้วนี่ ยื้อจนแบบว่า โดด โดด โอ้ย ลีโอ อ๋อ มันสวยมากจ้ะ กำลังขึ้นแบบ อเมาะแอะแมะ ตะเปาะตะแปะไหม กำลังแซ่บค่ะรุ่นนี้ กรุบกรุบ เดี๋ยวฝรั่งก็จะว่ามือสังหารเบบี้อีกละ <laughs> ปิดไว้ ปิดไว้ มันสิมาอีกอยู่ มันสิมาอีกอยู่ พุ้นขนาดนึงข้างหน้า พุ้น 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 เหลืองๆ อ้าว บ่ไป บ่เลี้ยงเด้ มันฝนมันสิห้ำหัวเฮาเร็วๆ นี่ติ ลีโอ พุ้น ซุมนั้นเอาไว้ก่อนเนี่ย ซุมนั้นยังน้อยอยู่ ปิดไว้นำ ปิดไว้นำ อ้าย เบิ่งเอาพ้อหยัง เอาพ้อหยัง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เบิ่งดูค่ะ เผิ้ง หมวกส้มขาลาย โอ้ย มันเลิศมาก มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปเก็บ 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 มันเลิศมากค่ะ อุ้ย สุดยอด สุดยอดมาก แต่ว่าปกติเขาก็ค่อนข้างมาเป็นหมู่คณะอยู่เด้ แต่ว่าอันนี้ เห็นดอกเดียว <laughs> เห็นดอกเดียว เห็นดอกเดียว ว่าดอกเดียวก็เสียวได้ ไปแกง โอ้ย เลิศมากค่ะ มันเลิศมาก มันเลิศมาก เห็ดเหลืองเขาเริ่มซื้อแล้วค่ะ ดอกตะเมาะตะแมะจังซี่แหละเขาซื้อ เห็ดขาลายนี่เขาบ่ซื้อหรอกค่ะ เขาซื้อแต่เห็ดเหลือง เพราะนี่คณะหนึ่งค่ะ เห็นบ่ ตะเมาะตะแมะเหลืองๆ พุ้น แล้วก็ลามไปพุ้นค่ะ แต่ว่าทางใต้พุ้นเหลืองๆ พุ้นเห็นมัน ดอกมันน้อยค่ะ และโซนนี่มันสิแบบเดินเห็ดเลย เดี๋ยวเฮาบ่เก็บ เฮาเก็บแต่ซุมสิ่งใหญ่ๆ เทิงๆ นี่ค่ะ ไป โอ้ย ดอกใหญ่แล้ว อันนี้น้อยอยู่ อันนี้ใหญ่แล้วค่ะ อันนี้ใหญ่แล้ว มา อุ้ย ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ปิดไว้ ปิดไว้ ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเก็บใหม่ จองไว้ก่อน จองไว้ก่อน ชุมหนึ่ง พี่ชุมหนึ่ง อุ้ย เพีย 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 โอ้ย งาม แต่ว่าซุมเดียวไว้ก่อนมั้ง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ค่อยมาเก็บ หวังว่าคือสิบ่มีผู้มาเอาก่อนเฮา <laughs> ปิดไว้ ปิดไว้ โอ้ย เลิศเลย เลิศเลย ค่ะ ติดเหอะไหม ลูกชายข่อยติดเหอะไหม โอ้ย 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 หางติดไม้ ซุมนี่เป็นเฟิร์นสามงามจ้ะ หุ่น ทั้งใต้อุ้มเฟิร์นเห็นบ่คะ เหลืองๆ นะ เหลืองๆ นะ นี่ไง เหลืองๆ นี่ โอ้ย เลิศมาก หาแม่ขวัญค่ะ อุ้ย ดอกน้อยๆ ทั้งใต้ก็มียัง เนี่ย ดอกน้อยๆ ก็ยัง ปิดไว้ ปิดไว้ มันเลิศมาก เอา ขวมลงไป กล้องแม่ขวัญ ตัดไว้ ตัดไว้ ปุ๊อะ ตุปุมาก เป็นดอกแฝดใช่ไหม ตุปุปานผู้เก็บ แล้วก็พลอย ยังฉันนี่ มา ที่ดอกหนึ่ง โอ้ย ห้อยผู้ใดเหยียบนะบัง ได้มาหาแล่นเหยียบเห็ดคน หมาคัก หมาโอคัก ปุ่น เหลืองๆ อะค่ะ สั้นใหญ่ สั้นใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาเอามัน อ๋อ ผมเห็นบ่ค่ะ เหลืองๆ ตะเมาะตะแมะน่ะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น สิเก็บกะเสียดาย เดี๋ยวไว้มันใหญ่ เดี๋ยวค่อยเฮามายามมันค่ะ พี่คณะหนึ่ง พี่ ป๊อด โอ้ย ใหญ่แล้ว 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 วันนี้ยุงกำลังหลายค่ะ ยุงกำลังแบบบินวืนวืนวืนค่ะ เสียงปานแม่ไก่ เสียงปานแม่ไก่ สวยงาม สวยงาม น้อยๆ อยู่แต่เฮาบ่เอาไป แต่ว่าปิดไว้คนสิเห็น เอาดอกนี้ เอาดอกนี้ พี่ๆ กะหมู่พี้ คณะหนึ่ง ชอบ อย่างสวยงาม สวยงาม สวยงาม เลิศเลอค่ะ เลิศเลอ ปาด หมู่เจ้าเบิ่ง ปาด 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 เบิ่งนี่เพิ่งขึ้นมา อันนี้ติมิน้อยๆ ติมิ ติมิ แต่ว่านี่เบิ่ง เบิ่ง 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 แบบอลัง เบิ่งดู เบิ่งดู หมู่เจ้าเบิ่ง เพิ่งขี้ดินขึ้นมาแหม เป็นซาว เพิ่งขี้ดินขึ้นมาเป็นซาว เป็นซาว ปาด พุ้นน่ะ โอ้ ใหญ่แล้วนำค่ะ ใหญ่แล้วด้วย ใหญ่แล้วด้วย บ่ขามันสิยาวๆ กีบมันก็สิน้อยๆ เบย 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 อลัง อลัง พ้ออยู่ค่ะ พ้ออยู่ค่ะ เห็นนะ แต่ว่านี่น้อยๆ เอาไว้ก่อน มันอยู่ใต้ อยู่ใต้นี่คัก อยู่ใต้ใบไม้คัก มันเลิศมาก มันเลิศมาก กอเดียวค่ะ กอโพดกอโพ กอโพดกอโพค่ะ กอเดียว กอโพดกอโพ โอ้ ยุง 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 ยุงกับตัวบักใหญ่ค่ะ ยุงกับตัวห้าวบ้านเนี่ยค่ะ ยุงตัวห้าวบ้านเลย โพดโพบักโมบักเตียง โอ้ย ลีโอก็มาแทะไม้ใกล้ๆ อีแม่นี่ พรอดพรอพรอดพรอ เหงื่อกะตกค่ะ ตกใส่ตาแล้วเนี่ย แทะไม้ แทะไม้ โอเค โอ้ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โอ้ย อลัง อลัง โอ้ย โอ้ย อลัง เบิ่งดูพี่ มีอีก มีอีก เนี่ย โอ้ แต่ว่าเห็ดหลังฝนนี่เปาะเปาะค่ะ ต้องระวัง ต้องแบบค่อยๆ เก็บ เปาะมาก เปาะมาก ปกติก็เปาะอยู่แล้วนะ เห็ดเหลือง หลังฝนนี่ยังเปาะคัก คนที่มาเห็น พี่ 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 ป๊อด พี่บ่ธรรมดา พี่ พี่ ป๊อด คณะหนึ่ง อันนี้ก็ติ๊บปี้อยู่หน่อยๆ นี่ทั้งนี้ โป๊ด แต่ว่านี่แท้นี่ เบิ่งดู โอ้ย พี่ อลังมากค่ะ โอ้ย โพดโพ โพดโพ เงื้องเงื้องเงื้องขึ้นมา ปื๊ด ก่อละเป็น 10 ก่อละเป็น 10 บักแตง โพดโพบักโมบักแตง โอ้ คอขาดคอหลอด ว่าควายแล้วเด้ แต่ว่าเปาะแฮงอยู่ เห็ดเปราะกรุบมากนะ เห็ดนานี่แซ่บ เห็ดนานี่แซ่บ แซ่บ ยุงค่ะ ยุงค่ะ ตอนนี้ ยุงแรงมาก โอ้ย ยุงพี่น้องจ้า ยุงหามข่อย หามลีโอ ว่ามันกัน โอ้ย เต็มตา เต็มตา เบ้ย เต็มตา เต็มตา คุยพร้อม เอา เทิงเห็บเทิงยุงบัดนี้ ลูกน้องข่อย เอา พี่ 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 คณะหนึ่ง พี่ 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 มา โอ้ เลิศมาก เลิศมาก มันเลิศมากจ้า ไปะ เบ้ย เบ้ย บ่น้อยเด้อ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วค่ะ น้อย พี่คณะหนึ่ง โอ้ พี่ โอ้ ซุมนี่น้อยอยู่ ปิดไว้ก่อน บ่ธรรมดานี่ 180,000 คือกัน ปิดไว้ ปิดไว้ หวังว่าสิพ้นคนวะ <laughs> นี่ มาขุดเห็ดอีแม่ไหมล่ะ โอ้ มันน้อยค่ะ ถ้าใหญ่เต็มตาแล้ว บุ๋ย คุยพร้อม <laughs> มีปลาจ้ะ อลัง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 เบ้ยเบิ่งดูนั่น เห็ดเผิงขาไล่ค่ะ เพอเวอร์แล้ว อ๋อพี่ ปอกไงเพอเวอร์แล้วนิ่มแล้วพร้อมจ้ะ ปล่อยทำพันไว้นี่แหละใหญ่ ใหญ่คักอยู่ใหญ่คักอยู่ โอ้ย มาซาไป ดอกน้อยๆเลย ขึ้นจุ่มปุ่มเลย ย่านเชียงไว้ <laughs> พี่ เนี่ยอ้วนตุ๊บปุ๊เลยค่ะ เสียงไว้เสียงไว้ พี่ขนาดนึง อู้ ดอกบักใหญ่จะดอกบักใหญ่ โพดโพรโม่บักแตงค่ะ พี่ดอกหนึ่ง เอายังเครื่องเดียว โอ้ย มึงรู้แตกออกเครื่องนึงค่ะ นี่อู้ดอกใหญ่ที่สุดของมือเลยค่ะมือนี่ ดอกนี่ ใหญ่ที่สุดของวันเลยจ้า พี่มีอีกดิ พี่ตะปิตะแปะอยู่นี่หัวก็ขึ้นหัวก็ขึ้นเอาไว้ก่อน ข้างทางคักเนี่ยเท้ค่ะ ข้างถนนเลยมึงดู กากซากเด้บ่ธรรมดาเด้ ข้างถนนก็ได้พี่ เยอะเยอะเยอะ แต่ว่าติดถนนข้าข่าวไปก่อน <laughs> มันสิบ่ย่างหอดเท่า ไป ข้างถนนค่ะข้างถนนเนี่ย โอ้หมด พี่ อุ้ยดอนนึงอ่ะ มันก็กากซาก กากซากอยู่นี่แต่อุ้ยดอกบ่สั้นใหญ่อยู่จ้ะ แต่ว่าเนี่ยก็ใกล้ทางเฮือนค่ะ ใกล้ทางใช่เล่นค่ะ เก็บแต่ดอกพ่อกินพ่อยำกรุบกรุบซุ่มหน่อยๆเอาไว้ก่อนค่ะมึง ตุปุติปิอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลยปิดไว้พร้อม คนสิเห็น คนสิเห็นคนสิเอา บ่ซั่นได้เก็บก็หลุดมา บ่ซั่นได้เก็บก็หลุดขึ้นมานำมือคนเนาะ ไปแกนี่กระป้อ ดีที่เด้ทั้งหนึ่ง จุงไว้ก่อน ปิดบ่ซุ่มนี่ปิดไว้ปิดไว้ ซอยได้บ่พอได้อยู่ดอก ซอยได้อยู่ดอกติเนาะพอปิดมิดอยู่ โอ้ย กระโดด กระดองกระแดง เต็มตาเต็มตาเบ้ย <laughs> เนิ่นลาดค่ะ ดูเรามาเพาะอะไรนี่ เตย บ่เคยพอเลยอะมองนี่ โอ้ยเบิงเบิงเบิง แบบ อุ้ยใหญ่ใส่ได้เลยล่ะค่ะ คณะหนึ่งเลยอุ้ยก่อหนึ่งค่ะ เอ้ยอลังอลัง อลังแบบอลังอ่ะเป็นสิบเป็นสิบ เป็นสิบ ขอบอกคุณดู สวยงามกับเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง เรียก kantarell เลย เลิศมากมันเลิศมากมันเลิศมากค่ะ เลิศเลยเลิศเลย วิ่งไปวิ่งมาทำไมลูก อลังอลัง นี่ก็เห็ดข้างทางค่ะเห็ดข้างทางค่ะข้างทางเนี่ยได้นี่ เก็บไปก่อน มันสิบ่ยั่งพุ่น ป๊าดเบิ่งบักบลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่เงานี่ต้นนี่มึงเจ้าเบิ่ง แบบดกแล้วก็ลูกโอ้ยลูกใหญ่อยู่ด้วยนี่ หน่วยใหญ่อยู่หน่วยใหญ่อยู่ หน่วยใหญ่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย บางคนที่พระเจ้าแบบว่า เก็บไปกินพระเจ้าก็เก็บมือค่ะ แต่บางคนเก็บกินก็ใช้แนวตัก มันก็จะเร็วกว่ากัน แต่ว่ามันบ่งามคือเก็บมือ แต่แล้วแต่คนบางคนก็ตักงามไง เบิ่งเนี่ย ดกกากสากอยู่ค่ะนะ ขนาดบ่ทันได้เปิด พุ่น พุ่นก็หลาย เยอะแยะ เยอะแยะ โอ้ ดกเติบค่ะ ดกเติบ ดกเติบค่ะ ดกเติบ หวานมากเลย นั่งเก็บกินเป็นลิงเนี่ย ส้ม วันนี้ส้ม ไปค่ะ นี่พอแค่นี้ก่อนค่ะ เห็ดมันบ่ทันใหญ่ค่ะ เก็บกะบ่มันแบบสุดๆนะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาส่องกันใหม่จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน